สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยครับ ผู้บ่าวลีโอ Channel ครับ ก็วันนี้ก็มีข่าวสารประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ก็ผู้บ่าวลีโอก็มีข่าวสารดีๆมาแชร์เช่นเคยครับ วันนี้ก็มาเสนอเกี่ยวกับการยื่นทบทวนสิทธิประกันสังคมนะครับ สำหรับ มสามสาม มสามเก้า มสี่สิบนะครับสำหรับใครที่พลาดสิทธิ์ที่ไม่ได้นะครับ ก็ให้ไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบกันยายนนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้คลิปดีๆจากพี่โยคณากรนะครับ มาแนะนำขั้นตอนในการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ว่าต้องทำอย่างไรเช่นไรนะครับ ก็ไปพบกับคลิปพี่โยธนากรเลยนะครับ ในการแนะนำการยื่นสิทธิ์ทบทวนนะครับผม
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปวันนี้วันพุธที่หนึ่งกันยายนนะครับผมมาแจกแจงรายละเอียดให้นะครับสำหรับใครที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับทั้งมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็สี่สิบในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับอันดับแรกเลยท่านจะต้องไปเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับเพราะว่าคนที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ต้องขึ้นสถานะว่าไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะครับทีนี้มาดูเงื่อนไขครับก็จะแบ่งเป็นมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบนะครับมาตราสามสิบสามจะต้องเป็นผู้ประกันตนนะครับในเก้ากิจการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับมาตราสามสิบเก้านะฮะต้องเป็นผู้ประกันตนมีสถานะเป็นผู้ประกันตนเนี่ยนะครับภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทีนี้ไปดูมาตราสี่สิบกันหน่อยมาตราสี่สิบเขาก็จะแบ่งเป็นสิบสามจังหวัดแรกสิบสามจังหวัดแรกต้องลงทะเบียนภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็จ่ายเงินภายในวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนสิบหกจังหวัดหลังท่านต้องลงทะเบียนแล้วก็ชำระเงินภายในวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมากลุ่มนี้ที่ผมบอกไปทั้งสามกลุ่มจะสามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับทีนี้เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างเอกสารที่ต้องใช้เบื้องต้นนะเดี๋ยวเขาจะให้ท่านเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็เอามาเขียนรายละเอียดนะครับก็ต้องใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาใบเสร็จที่ท่านเอาไปจ่ายเงินสำหรับมาตราสี่สิบนะครับอันนี้เดี๋ยวเขาต้องใช้นะฮะท่านต้องไปดาวน์โหลดเอกสารเพราะว่าเขาจะให้เซ็นลายมือชื่อแล้วก็นำส่งทางไปรษณีย์ก็ได้หรือไปส่งที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หนึ่งห้าศูนย์หกหรือจะส่งเอกสารทางอีเมลก็ได้นะครับลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับทีนี้ก็มีคำถามเพิ่มเติมว่าเอ๊ะกลุ่มที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้และกลุ่มไหนที่ไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับก็จะมีในกลุ่มสามจังหวัดก็คืออยุธยาชลบุรีฉะเชิงเทราที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เขาขยายระยะเวลาให้นะครับแล้วก็กลุ่ม สิบหก จังหวัดที่ลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธินะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นคนละกลุ่มกันนะครับก็ให้รอเช็คสิทธิ์ของท่านว่าท่านได้รับสิทธิ์ไหมตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนเป็นต้นไปก็คาดว่ากลุ่มนี้นะครับที่ลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะก็จะได้รับเงินเยียวยาในช่วงกลางเดือนกันยายนหรือวันที่ สิบห้า นะครับส่วนใครที่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินให้ท่านไปดูผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเงินเขาจะโอนให้ทุกวันพฤหัสและก็วันศุกร์นั่นเองนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมได้เลยครับ
ครับก็ตามที่พี่โยคณากรบอกเลยนะครับผม การยื่นทบทวนสิทธิ์ว่าต้องใช้อะไรยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็วันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันดีนะครับขอให้ทุกคน โชคดีครับวันนี้ก็หลายๆท่านคงจะลุ้นกันนะครับช่วง สี่โมงเย็นครับว่าใครจะเป็นเศรษฐีนะครับผมฉันละสิฉันละสิก็ยังไงก็ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่ก็ ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่มงใส่แมสนะครับผมก็พกเจลล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับผม แล้วก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมผู้บ่าวลีโอ Channel นะครับ ข่าวจริงต้องติดตามที่นี่เลยครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับดูแลสุขภาพกันไปครับอยู่กันรับชมกันไปยาวๆนะครับก็วันนี้ แอดลีโอก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม